เอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่ MNK Squad นะครับเทปนี้เป็นการวัดสมองอีกแล้วเกี่ยวกับคณิตคิดไวนี่ซึ่งผมืเลือกผู้แข่งขันมาเป็นสองคนที่เหมาะสมมากคนหนึ่งนะครับปัจจุบันนะครับทำอาชีพเป็นติวเตอร์คุณครู
อืม อ ม
อืม
นะครับสอนเด็กจากประถมเข้ามัธยมมัธยมเข้ามหาลัยนะครับ
โอเคดีละ
ทั้งคณิตวิทย์อังกฤษอะไรสอนหมดนะครับ
อืมเอาอังกฤษกู
อืม
ผมก็เลยดึงมาสอนมาวัดกับนักร้องนะครับนำวง Rooftop นะครับ
ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวิชาการอะไรเลย
แต่มหาลัยนะครับ บี บี เอ จุฬา
อื
เป็นตัวท็อปเหมือนกัน
ม พูดถึงว่าการเรียน
ได้ความหน้าหม้อนะ
<laughs>
ดีกีตอนตอนมัธยมมีอะไรบ้างเล่าให้
เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ครับผม
คณิตศาสตร์ สี่จุดศูนย์ศูนย์
แน่นอนครับ
คณิตเสริม
สี่จุดศูนย์ศูนย์
คณิตหลัก
สอง
คณิตเสริม
<laughs> หนึ่ง <laughs> หนักกว่าเดิมยากไปหน่อยเฮ้ยเราเล่นเราเล่นเอาจริงๆจบเกรด
อ่ะ
สามจุดแปดสาม นะโทษที
ไป
ได้เหรียญได้เหรียญโทษทีโทษที
ไม่ถึงเหรียญทอง
เอออะไร เหรียญบาทเออ
ผมได้ผมได้เหรียญได้สร้อยด้วย
อะไรวะ อ่าเหรียญทองสร้อยทอง
ครับครับครับ
อะไรวะเนี่ย
พูดขึ้นมาทำไมวะเนี่ย
อ่าแต่เราจะได้คณิตคิดไวธรรมดามันง่ายไปเราเลยมาเล่นคณิตคิดไวบวกบันไดงูคือผมจะกำหนดโจทย์แล้วแต่ละโจทย์เนี่ยจะมีคะแนนของมันอยู่ใครได้คะแนนเท่าไหร่ก็เดินตามช่องไปเท่านั้นซึ่งใครจะตอบเนี่ยให้ยกมือภายในห้าวิเนี่ยต้องตอบมาให้ได้
ถ้าแบบอีกฝ่ายหนึ่งตีลังกาด้วยได้ไหม
อะไร
ตีลังกาด้วยแล้วก็ยกมือด้วย
ก็ได้
อ่าโอเค
ช่วยทำให้ดูหน่อยช่วยทำให้ดูหน่อยขอร้อง
คือตอบ
ถามไงถามดูไง
คือสมมุติว่าตอบไม่ได้ภายในห้าวิเนี่ยต้องเดินถอยหลังนะตามคะแนนข้อนั้น
โอเคโอเค
โอเคพร้อมเคครับ
อย่า
ไปเข้าที่
อย่าอย่าไปไปอย่า
สบาย
เด็กๆไปเข้าที่ไปเร็วๆไป ข้อแรกหนึ่งคะแนน เก้าคูณจิรายุเท่าไหร่
แปดเอ็ดครับ แปดเอ็ด แปดเอ็ด
พี่พิมเป็นอะไร ตอบว่าอะไร
แปดเอ็ดครับ
ถูกต้องพี่พิมงงอะไร
เก้าเก้าไงพี่พิมพ์
ไม่นึกว่าเอาจริงมันนึกว่าคุณตีนไม่มีเอานี่คือจริงๆเหรอนี่คือโจทย์จริงๆเหรอ
ดีแล้ว
โอ้ก็ expect มากก็คาดหวังมากไปเองอ่ะขอโทษทีแล้วกัน
ข้อต่อไปสองคะแนนหกร้อยเจ็ดสิบสามบวกสิบแปด
หกร้อยเก้าสิบเอ็ด
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ไปไหนอ่ะ
สองคะแนนครับ
สองเก้าป่ะ
สองเก้า
ไอ้ลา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 
ข้อต่อไป
กี่คะแนนครับ
สองคะแนน
โอ้โห
อืม
จำนวนสมาชิกวง เอฟ โฟร์ หารร้อย
ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์สี่
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
สองคะแนนนะ
ไอ้ยี่โบนอย่างเออ
มึงก็ดูสองดิ
อ๋อคิดไปแล้ว
ข้อต่อไปมูลค่าหนึ่งคะแนน
โอ้โห
สามสิบสี่ลบสองบวกสี่สิบหกบวกสี่คูณหนึ่ง
หนึ่ง
เป็นคำตอบที่ ผิด
อ้าว
คอยที อ้าวนี่คือจบเลยปะ
สามสิบสองลบสอง
มึงพูดผิดปะ
เอาเอาเอาใหม่ห้าสี่สามสองสามสิบสี่ลบสองบวกสี่สิบหกบวกสี่คูณหนึ่ง
มึงพูดผิดมึงพูดผิด แปดสิบเอ็ดใช่ปะ
ผิด
ฮะ
แปดสิบสอง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สามสิบสี่ลบสองสามสิบสองบวก
หก
อ๋อกูผิดตรงนี้
ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็เดินทางการแข่งขันเข้ามาสู่ในช่วง
ไม่ต้อง
ของ การนะครับ
มาโฆษณาอะไรตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
สักครู่ พี่พีทเข้าไปเร็วๆเริ่มตอบไม่ได้ อ่ะข้อต่อไปข้อที่ห้า
เร็วเร็ว
มูลค่าสามคะแนน
โอ้โหกูไม่อยากตอบเลยทีเดียว
พัน สี่สิบหารสิบสาม
เก้าเก้าเก้า
โบ๊ทครับ
เก้าสิบ
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
ฮะ
ถอยไปสามถอยมาถอยมา
เท่าไหร่นะ
พี่บีบถอยมาด่าพี่บีบหนึ่งหนึ่งสองสามแล้วหันหน้าฝั่งนี้หันหน้าฝั่ง เอาเหรอ
อ๋อได้แล้ว
เท่าไหร่ครับ
แปดสิบ
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กลับไปที่เดิม
สสสมอง
ทำไมไม่ตอบผิดไปก่อน
เออว่ะเออเออลืมคิดไม่ทัน
ข้อต่อไป
พี่บีบูอะไรอ่ะพี่
ตีนอยู่ตีนอยู่จริงๆได้แค่นี้ได้แค่นี้
ข้อต่อไปมูลค่าหนึ่งคะแนน
อ่า
พี่คิงบ๊อบอีกไอ้เหี้ย
หนึ่งคะแนน
สิบสองคูณสิบเอ็ด
สิบสอง ร้อยสามสิบ
พี่บีบยกก่อน
ร้อยสามสิบสองครับ
ถูกต้องพี่บีบยืนก่อนเร็วๆผิดกฎ
อ๋อสั่น
มันทรมานขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงถอดรองเท้าแล้วมาอยู่ในนี้เดี๋ยวนี้นิ้วโป้งกูอยู่ไหนวะมันเห็นแต่มันไม่อยู่อ่ะ
ข้อต่อไปตั้งใจนะครับสี่สิบหก ลบเจ็ดสิบแปดมูลค่าหนึ่งคะแนนข้อนี้
สามสิบเอ้ยเดี๋ยวนะมูลค่าเท่าไหร่นะ
หนึ่งคะแนน
ไม่ตอบ
รีบยกแล้วไม่ตอบถอยหนึ่ง
เอ้ยเอ้าไม่ใช่เมื่อกี้กูยืดเส้นเฉยๆ
บยก
ยกแล้วไงลบสามสิบสอง
อย่างนี้
โอเคบดขึ้นหนึ่งพี่ถอยหนึ่งพอยกก่อนแล้วตอบผิดจริงๆ
เฮ้ย
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
โอเคสองคะแนนนะครับข้อนี้
โอ้สองคะแนน
หนึ่งหารศูนย์อะไรครับ
จำนวนไม่จริงครับ infinity
ถูกต้องครับโอ้ยโอ้ย อีกหนึ่งครับ
อ๋อได้สองเหรอเอ๊ะเอ๊ะ
ข้อต่อไปมูลค่าสองคะแนนครับมาดูว่าพี่บีจะถอยหลังหรือเปล่า สองร้อยยี่สิบสองบวกหนึ่งร้อยสิบแปด โบทครับ
สามร้อยสามสิบเก้า
บ้าผิด
ผิดครับ
สามร้อยสี่สิบครับ
ถูกต้องครับ
เฮ้ยเออว่ะ
สองคะแนน
ทำไมโบมันโง่จังวะ
เออผมรู้สึกผมยังไม่ได้ไปไหนเลย
เออสิบนาทีขอแค่สิบนาทีพอ
โอ้โห
ข้อต่อไป
เฮ้ยสิบนาทีแรงไหมวะแรงเลยนาทีแรง
สองคะแนนครับเอ้ยข้อต่อไปมีมูลค่าถึงสามคะแนนครับผมมีโอกาสข้ามได้เลยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามโอเค
หนึ่งร้อยสิบเอ็ดคูณหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
เกือบถูกครับพี่ครับเกือบหล่อแล้วถอยไปสามครับเอาละครับโอกาสยังได้พี่บีตอบยังทัน
ก็คือ อ๋อ
โบ๊ทครับ
หนึ่งสองสองสองหนึ่ง
มึงตอบคำตอบเดียวกับพี่บีฟโบ๊ทถอยสามไป
ไม่ใช่ว่ะหนึ่งร้อยอ่าหนึ่งหมื่นบวกกับ สิบเอ็ด
โบ๊ทครับ
หนึ่งสองสองสองหนึ่ง
ก็อันเดิมไง
ตอบคำตอบเดิมอีกแก
เอากูคูณก่อนแล้วมึงผิดมึงตอบอันเดิม
อ๋อไอ้โบ๊ทจะถอยหลังเข้า
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โบ๊ทมึงจะถอยหลังเข้าเหรอ
อ๋อได้แล้ว
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งสองสามสองหนึ่ง
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
แม่กลับไปที่เดิม
เออต้องมีสาม
เอ้ยถูกปะวะ
เออต้องมีสามใช่
หมายถึงว่าไอ้ที่ถอยมันไม่ต้องถอยข้ามมาฝั่งนี้ก็
เอาเหรอ
ถอยแค่
เอากันเริ่มใหม่งั้นสาม
อ๋อคือไม่มีคำว่าถอยหลังไม่มีติดลบใช่ไหมจริงๆลงไปเหอะไม่เป็นไรอากาศมันร้อนอากาศมันร้อนลงไปก่อน
อะไรวะ
ทำนิ่งซะด้วยเอ้ยเดี๋ยวพักโฆษณาปะเออพักก่อนพักก่อนพักก่อนเหนื่อยเนี่ยเนี่ยอย่าไปรีบอย่าไปรีบ
ข้อต่อไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายกเท้าดิอย่ายกเท้าดิ
มูลค่าหนึ่งคะแนนห้าสิบสาม ลบ สองจุดห้าลบ สองจุดห้า เท่าไหร่ครับ ห้า
ยี่เอ่อสี่สิบแปด
ถูกต้องครับนี่ ข้อต่อไปครับ
อย่าแค่เอาเก้าคูณจิรายุมาแค่นั้นพอสบายใจแล้วที่เหลือโอเค
ข้อต่อไปครับสองคะแนนด้วยกัน
โอ้ย
สองร้อยห้าสิบแปดบวกด้วยสองร้อยสี่สิบพาราดอก
พาราดอกคือพูดถึงอะไรจำนวนสมาชิกในพาราดอกหรืออะไร
ไม่ศิลปินคนหนึ่ง
นั่นมือเบสเอา
เบส
เท่าไหร่นะขออีกทีขออีกที
ใหม่เลย
สองร้อยห้าสิบแปดบวกด้วยสองร้อยสี่สิบพาราดอก
ห้าร้อย
ถูกต้องครับเฮ้ย
เท่าไหร่นะ
ไอ้โบ๊ททำไมมึงช้าจังวะ
easy เป็นไงบ้าง
สบายครับ
สบายฮะ
ครับผม
หนึ่งคะแนนสี่สิบเก้าลบห้าสิบเก้า เท่าไหร่ครับ
ลบสิบ
หนึ่งคะแนนครับไปครับ
ลืมดู
เร็วๆรีบหามา
เดี๋ยวนะขอดราม่าอีกสักพัก ทำไม ทำไมต้องลืมดูผมขอโทษจริงๆครับผมลืมคิดไปว่าผมต้องเดิน
โอ้ยเร็วขับรถมาต้องไกลนะ
ขึ้นมาตรงช่องนี้เจอน้ำแข็งนะพี่ผมลืมคำนวณไปพอดีคือไปโฟกัสไงว่าแบบโจทย์คืออะไรผมชอบคิดเลขไงแล้วมันแบบ
เร็วๆขับรถ โอ้พี่บีบโอ้ยเห็นว่าเป็นพี่นะกูด่าไม่ได้
อ่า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 
อ่ะงั้นข้อต่อไปใครทุกคนต้องได้ออกแล้ว
พี่บีบต่อยกับผมป่ะ
ข้อต่อไปสองคะแนนสองคะแนนร้อยห้าหารห้า โบ๊ทครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ถูกต้องครับไปครับสองคะแนน
กูยกมือไม่ได้กูชาอยู่ว่ะ
เอาโทรศัพท์เข้า
อืม
ส่งข้อต่อไปนะครับ
อืมอืม
อ้าวโจทย์เด้งแป๊บนึงนะ โอเคสามคะแนน
โอ้โห
พี่บีมีโอกาสชนะเลย
เออไม่ต้องบีบเดี๋ยวค่อยคิด
คือพี่บีมีโอกาสชนะเลยแต่ถ้าโบ๊ทจำเป็นมากที่ต้องเอาชนะข้อนี้ครับ
เมื่อกี้พักนานแล้วเอาของเอาของด้วยเนี่ย
หนึ่งพันคูณหนึ่งพันครับโบ๊ทครับ
ได้ครับ หนึ่งล้านครับ
ต่อไปบวกไปสามครับ
โอ้โห
ไม่แล้วกูยกมือมึงไม่ดูกูวะ
ดูแล้วพี่
ขอ replay ไม่เอาไม่ขอไม่ขอไปเลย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 เกือบลืมเกือบลืม
ตอนนี้สูสีมากครับสถานการณ์คู่ขี้สูสี ทั้งคู่นะครับเดินมาถึงจุด
โอ้ย
ไคลแม็กซ์นะครับสามารถตัดสินได้เลยโจทย์ต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ก่อนที่จะไปโจทย์ต่อไปนะครับช่อง Meenakom นะครับกำลังใจสำหรับพวกเขาสองคน
โอ้ โอ้ยตายแล้ว
ข้อต่อไปนะครับ คะแนนว่าสูงแล้วแต่ยังสูงไม่พอให้เขาจบเกมนี้ครับมีแค่สองคะแนนครับ สามบวกเจ็ด เอาไปบีตอบครับ
อ่ะไม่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 กูนี่เฉย
ยกแล้ว ไม่ตอบแล้วยกต่อมา
เอ้ยลดเท่าไหร่นะ สิบสอง
ผิดครับ
ไปกูไปก่อนแล้ว
สาม บวกเจ็ดบวกสามลบสามเท่าเท่าไหร่ครับ
สิบครับ
พี่บีบครับ
กูยกมือกี่คะแนนนะ
สองคะแนนครับ เท่าไหร่ครับสิบครับถูกต้องครับ เอาเร็ว
พี่พีไปแล้วพี่เฉย
ข้อต่อไปนะครับสองคะแนนครับ หกบวกสิบบวกเจ็ดลบสองเท่าไหร่เท่าไหร่ครับโบ๊ทครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
บวกสองคะแนนครับไปครับผู้ที่นำมาตลอด
อ้าวไม่ใช่กูเหรอ
ไม่ใช่ไม่
แม่งเอ้ยกูเป็นเลดฮักเลย
เร็วๆ
เอาละครับข้อนี้พี่บิ๊บจำเป็นมากที่ต้องเอานะครับสองคะแนนครับหกคูณแปดหารสี่ครับ เออพี่บีครับ
สิบสอง
ถูกต้องครับโอ้ยเกมมันไคลแม็กซ์จัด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 โคตร intense
คือกูขออย่างเดียวเกมข้อถัดไปอย่าสองคะแนนพอ
สองคะแนนครับ
โอ้ ถูกต้องนะครับ
เปิดวงเล็บห้าบวกห้าปิดวงเล็บคูณ เปิดวงเล็บสิบห้าลบห้าปิดวงเล็บเท่าเท่าไหร่ครับ
ร้อยครับ
ถูกต้องครับโอ้ยโอ้ยสมองสุดยอดเลยว่ะ
มันรู้แล้วแต่ว่ากูพูดก่อนไม่ไม่แต่กูยกก่อนด้วยกูจก
นี่แหละฮะเกมเกี่ยวกับความรู้ที่ใช้ทักษะวิชาการนะครับโบ๊ทไม่เคยชนะครับ
ตบมือให้ครับ โบ๊ทโบ๊ทไม่พูดอะไรหน่อยเหรอครับ
ตีนชาครับ
<laughs>
คณิตคิดเราจะฝึกทักษะยังไงยังไงพี่บีฝากทิ้งท้ายให้โบ๊ทหน่อยฝึกทักษะวิธีการเทคนิคมันคืออะไร
ไม่ของนี้คือจริงๆถ้าเราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะก็ฝึกไปเรื่อยๆมันฝึกได้มันฝึกได้เหมือนที่เราสอนนักเรียนทุกคนเลย
ครับ
อืมนะ
ผมว่าการเรียนการสอนแบบที่ดีมันต้องไม่ pattern อะคือไม่ใช่แบบไม่ทำการบ้านสอนไปวันๆพ่นลม
ใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่โจทย์เดิมๆมันต้องหาโจทย์ใหม่ๆมาฝึก
เดิมๆออกไป
skill
แล้วสมอง
เจ็ดบวก
บ้าง
มันเลยไม่
หกบวกเก้า
ยี่สิบสองครับ
นี่
เอ้ยอะไรนะเจ็ดหกบวกเก้าใช่ไหม
อ่ะถือว่ามันมันดีว่ะ
มันไหมมันไหมเกม
อืม
เกมแบบดีนะ
นี้หนุกเนาะเกมนี้หนุกเกมนี้หนุก
กูว่ามึงอ่ะมัน
ได้มาไปเล่นเองเสียงดังไปนู่นอ่ะ
ไอ้มาร์คขอแค่นิ้วจิ้มก็ เงี้ยชัวร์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 
เออไปลองเล่นได้ดิถือว่าฝึกสมองด้วยนะคือเราไม่ได้คิดเลขนานเหมือนกันอันนี้ผมขอลงแข่งเองเพราะผมเป็นสสวทตอนเด็ก
เออเล่นกัน มา อื
สร้างเสริมวัวกระทิงเหรอ
ม
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับช่อง Meenakom ฝากโจทย์สุดท้ายไว้ให้นะครับสองลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ครับเวลาคนสองคนหายไปคนหนึ่งมันจะคือไม่เหลืออะไรเลยครับ ออกปะ
อะไรของมันวะโง่อีกแล้ว
Subscribe ช่อง Meenakom Subscribe ช่อง Meenakom ช่วยกัน subscribe Meenakom.